สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง ช่อง ช่อง ช่องอะไรครับเนี่ย พบกับช่อง ตูนเหล่ท่อนะครับทุกคน ก็แปลว่าตูนหล่อเท่ไงครับต่อต่อต่อ วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำยำกุ้งมะนาวกันนะครับทุกคน โอ้โหแค่พูดก็น้ำลายไหลแล้วทุกคน คือเมื่อคืนนี้นะผมไปดูคลิปของรุ่นพี่นะครับใน YouTube นะกุ้งมะนาวทุกคนแบบเปรี้ยวๆแบบสะใจแล้วผมไปดูตอนหลังสองทุ่มไงมันก็คือแบบ หากินไม่ได้แล้วทุกคนคืออยากมากตอนนี้เอาไปซื้อของแล้วเราก็มาทำกินเลยนะครับทุกคน ไป กันครับผม ฮ่ามาทุกคนพร้อมแล้วนะเปรี้ยวปากมานานมาก ดูดิโคตรน่ากินอ่ะอ่าเดี๋ยวผมขอเทปซี่ก่อนนะเราจะทำแบบว่าสไตล์ยูทูบเบอร์นะทุกคนแต่ของเราไม่ได้เป็นกระป๋องนะของเราจะเป็นแบบขวดเลยนะทุกคน ฮะ เทเข้าไป ว้าว เข้าไปคำแรก อ่า ชื่นใจ นะครับทุกคนคำแรกเลยนะเราต้องจัดก่อนเลย คนสองตัวเลยนะ คำแรกกันเข้าไป
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม อืมมะนาว อืม ดีมาก ผมขออนุญาตใช้มือเลยนะทุกคนคือแบบโอ้โห เปรี้ยวๆอ่ะ นี่ก็เรียกเมนูยั่วคนท้องปะ <laughs> โอ้โหมะนาวแบบข้าวคั่วเยอะมากนะแต่ข้าวคั่วเยอะมากนะ อืม
มีเนี่ยนะ มะม่วง
คำต่อไปผมขอแบบ เน้นๆเลยนะทุกคน ต้นทานตะวันนะทุกคน อืม อร่อยมากแบบ หิวด้วยแล้วก็แบบอยากกินด้วยเป็นของที่เราอยากกินอ่ะ หักเลยหักไปเลย ไม่ไหว มะนาว ครบเซต โอ้โหไม่เห็นเลยเลยมะนาวด้วยนะทุกคน เข้าไป มะนาวโดนมะนาว มะนาว กุ้งนะทุกคนกับเขาเรียกอ่อนทานตะวันนะทุกคน กินแบบง่ายๆแต่ไม่ง่ายแล้วล่ะผมว่า อืม กินไปเลย น้ำปลาร้าคักๆเข้าไป อือหือ อือ อ่านัวมากอ่ะ ผมใส่ปลาร้าไปเยอะเหมือนกันนะ คือมันนัวปลาร้าเหมือนกันนะทุกคน เข้าไป อืม มะนาว อ่า น้ำตาไหลอ่าน้ำปลาร้า มันแบบมันนัวมากเลยนะมันอร่อยมากเลยนะ ง่ายๆอืม คือมันอร่อยมากนะจริงๆมันแบบผมคิดว่าผมจะทำไม่อร่อยนะแบบคือมันโคตรอร่อยอ่ะ ผมใช้น้ำตาลปี๊บนะทุกคนแบบโหแล้วก็รสรสหวานของมันกับรสหวานเปรี้ยวมันกลมกล่อมกันมากเลยอ่ะ จะทำอะไรอร่อยมากไปทุกอย่างก็ไม่ได้นะคนมันแบบ มีพรสวรรค์นะนะ เฮ้ยพรสวรรค์เฮ้ยถูกแล้ว <laughs> มุกอะไรครับเนี่ยตอนแรกนะทุกคนคือแบบกินยำกุ้งสดมะนาวเนี่ยแต่ถ้าผมทำหน้าเปรี้ยวอ่ะผมจะให้แฟนผมลงโทษผมนะแต่ผมแบบ ทำไม่ได้จริงๆมันเปรี้ยวมันมันเปรี้ยวหวานแบบเปรี้ยวหวานมะนาวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วแบบมีน้ำปลาร้าแบบ ฉ่ำๆอ่ะ
ไม่งั้นคงโดนทั้งคลิปอะ
เข้าไปทุกคนสองตัว อืม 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 อืมอืม อืม เออ ว้าย นี่กุ้งโลนึงนะครับทุกคนห้าสิบตัวแล้วเถอะนะ มันไม่ใช่กุ้งตัวใหญ่อะมันเป็นกุ้งแบบไซส์เล็กนะทุกคน
ได้อยู่ไหม
เยอะมากอ่ะ เข้าไปคำโตๆเลยนะครับทุกคน อืม อืม
อ่าจมูกบานทำไม
มันน่าตาม อ้า อืม อืม ไม่ให้แบบน่ากินนะเผ็ด ไม่น่าห้าวใส่พริกเยอะผมใส่พริกเยอะมากนะทุกคนผมกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะเข้าไป
ของห้าว
อืม
ดูปาก
ทุกคนมีใครชอบกินน้ำแข็งเหมือนผมไหมยิ่งเป็นน้ำแข็งก้อนที่มันแบบก้อนเล็กอะเคี้ยวง่ายๆนี่คือแบบเพลินอะ เคี้ยวเหล็กหลุดเลยทุกคนผมบอกเลย เข้าไปผมตั้งครรภ์บอกไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวโคตรเปรี้ยว นึกถึงยาดองเลยยาดองยาดองยาดาวอ่ะ ยาดองยาดาวอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ยาดองขายยาดาว ยาดาวขายยาดอง
ที่ไหนอ่ะ
อยุธยาไงวังน้อยอ่ะ
ตรงไหน
ที่เป็นเป็นเมียตาอ้นน่ะลูกลูกชื่ออัดนะ ที่ที่ลูกชอบทำกก้าวก้าวร้าวก้าวร้าวอ่ะ ก้าวร้าวเลยเด็กคนเนี้ย ทุกคนคงงงใช่ไหมว่ามันพูดอะไรกัน <laughs> ผมก็งงเหมือนกัน โอ้กินกันดีกว่าทุกคน มาดูดิ ว้าว วัด เห็นไหมอยากโชว์แต่ไม่เอาอะจะกินละ ทุกคน สงสัยวันนี้ต้องขอตัวลาอีกแล้วมั้ง เยอะเกิน แบบเยอะมากอ่ะ เข้าไปสองตัวอีกแล้วครับท่านว้าย เอาไป โคตรเปรี้ยวน้ำหูน้ำตาไหล อ่า อ่า เปรี้ยวมาก ต้องจากกันแล้วนะครับทุกคน ขอแบบ ยั่วๆหนึ่งคำแบบจวดๆไปเลยนะครับทุกคน เห็นไหม ไม่เห็นก็ล่วงไป เข้าไปก่อน อืม อ่า ช่วงนี้ผมทำยำอร่อยมากแบบ เปิดร้านได้เลยอ่ะเปิดร้านได้เลยอ่ะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัว ไปเก็บหรือไปกินก่อนนะครับ <laughs> ทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะทุกคนคลิปแบบเรียวๆแบบนี้นะทุกคนแล้วก่อนทุกคนช่วยกัน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไร แล้วก็อีกอย่างนึงนะทุกคนใครที่บอกให้ผมต้มน้ำกระท่อมนี่คือไม่เอานะทุกคนไม่ไหวไม่ไหว โอเคคลิปหน้ามาเจอกันนะครับทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปใครที่ชอบคลิปแบบนี้ทุกคนทุกคนช่วยกัน กดไลค์คลิปให้ด้วยนะครับทุกคนแล้วกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนไปกันนะครับทุกคน ไป <laughs> เพื่ออะไรอ่ะ
ไปไหน